ครับผมส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ ติดลายเสือ ของพี่สุริยานะครับ จากกำแพงเพชรลูกค้าประจำ สั่งให้น้องๆในทีมงานหลายก็บอกแล้วครับพี่ท่านนี้ลูกค้าประจำเลย ถนัดซ้ายนะครับเขาบอกนี้ ส่งมือสอดเหมือนกัน ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับจัดให้ ตรงนี้ไม่ได้ทำมาก็นานแล้วครับ ตัวปีกเป็นปีก50 เซนนะครับค้างคาว ยางตัด17 เซนตึงๆรางฝังทองเหลือง ไกลกล้องเซฟนก ลูกค้าถนัดซ้ายเดี๋ยวมาดูแถบขวา การจัดลายจะเป็นแนวนี้นะครับ ต่อท้ายไม้มะลินะครับอันนี้ ดำๆ ขอบคุณพี่สุริยานะครับ สนใจตัวงานเบอร์โทร 0982623317 ทั้งตีครับผม ขอบคุณครับ